สวัสดีค่ะ คนเกิดปีกุนทุกท่านค่ะ คลิปนี้เป็นดวงคนเกิดปีกุนนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ การงานการเงินความรักและเรื่องของสุขภาพนะคะ เป็นการเตรียมความพร้อมนะคะ เตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นกับคนเกิดปีกุนในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เป็นการเปิดไพ่โดยรวมค่ะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัว จึงขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปรับชมกันเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ หรือจะรับชมกันสนุกสนุกเพื่อความบันเทิงก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เรามาเริ่มที่การงานนะคะ การงานคนเกิดปีกุนค่ะ พฤศจิกายนนี้นะคะ งานของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะ ตัวของคนเกิดปีกุนเองนะคะ การรับมือกับสถานการณ์ทางการงานค่อนข้างที่จะ top form นะคะ ในเรื่องของการบริหารจัดการไม่ว่าจะเป็นการรับมือกับความไม่แน่นอนนะ การรับมือกับปัญหาจุกจิกเล็กน้อยทั่วๆไปนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณเองคุณมีวิธีที่จะรับมือด้วยตัวของคุณเองนะ รวมถึงการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ มีผู้ใหญ่ที่คอยให้คำแนะนำคอยให้คำปรึกษาผู้ใหญ่เอ็นดูนะคะนะ ตัวคุณอาจจะ เอ่อ ไม่ได้กระตือรือร้นมากเท่าไหร่นะ มันเหมือนกับว่าก็อยากทำแบบว่าทำงานแบบสบายๆ ติดขี้เกียจเล็กๆนะคะ แต่ว่าก็ ก็ขี้เกียจในลักษณะที่ เอ่อ รู้ว่ามันปัญหาเล็กน้อย รู้ว่ามันไม่มีอะไร รู้ว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้นะคะ ด้วยการที่นะรับมือด้วย ด้วยทั้ง ทั้งบุญทั้งบูเนาะ เออ สามารถจัดการได้ดีอะค่ะ ช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ นะ อาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของลูกน้องบริวารหน่อยเนาะ นะ ลูกน้องบริวารนะอาจจะทำให้คุณหงุดหงิดรำคาญใจนะคะ หรือว่าบางท่านนะอาจจะได้รับมอบหมายงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หรือว่าความรับผิดชอบบางอย่างที่คุณรู้สึกเหมือนกับว่า เอ๊ะ นะ มัน เอ่อ เป็นงานที่ อาจจะดู ดูไม่เหมาะกับคุณเท่าไหร่ คุณรู้สึกว่าคุณควรจะทำอะไรที่มันดีที่มันโดดเด่นกว่านี้ ที่รับงานใหญ่กว่านี้หรือเปล่า มันอาจจะเป็นงานเล็กๆ งาน งานเล็กๆเข้ามาแล้วทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่ามันต้องถึงมือเราด้วยเหรอ มันก็อาจจะแบบว่าเป็นสถานการณ์แบบประมาณนี้นะคะ นะ หรือบางทีลูกน้องบริวารอาจจะทำงานช้านะ หรือว่า เอ่อ ไม่ทันใจคุณนะ อาจจะทำให้เกิดการกระทบกระทั่งได้นะคะ นี่คือสิ่งที่มีแนวโน้มว่าอาจจะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนแรก แต่ถามว่ามันเป็นปัญหาใหญ่โตที่ต้อง ที่ต้องระวังไหม มันก็ไม่เชิงว่าต้องระวังอะนะคะ นะ ความสำเร็จนะ ก็ยัง ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นไปตามที่คุณคาดการณ์นะคะ แต่เพียงเหมือนมันมีปัญหาจุกจิกเล็กๆแค่นั้นเองนะคะ นะ อาจจะมีความนิ่ง มีความไม่ค่อยหวือหวา ครึ่งเดือนหลังค่ะ จะเป็นเรื่องของ เอ่อ การติดต่อสื่อสารที่อาจจะมีติดติดขัดขัด ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่า อาจจะมีปัญหาเรื่องเอกสารสัญญานะคะการลงนามต่างๆมันจะมีติดขัดเรื่องเอกสารไม่พร้อมนะคะไม่ครบถ้วนประมาณเนี้ยนะหรือว่าคุณอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังรอบคอบไม่ประมาทนะคะนะมันจะมันจะมีสถานการณ์คือต้องบอกว่าสถานการณ์มันไม่เด่นมากในเรื่องของการงานมันมีปัญหาที่ทำกระทบกับอารมณ์ของคุณทำให้คุณต้องพยายามที่จะรับมือพยายามปล่อยวางพยายามที่จะประคับประคองนะประคองได้แหละแต่ว่ามันกระทบกับอารมณ์นึกออกไหมคะนะมันมันไม่ราบรื่นแต่ว่ามันเหมือนกับอยู่ในขอบข่ายขอบเขตที่คุณรับมือได้ นะคะก็คงต้อง ต้องพูดกันแบบว่าตรงๆแบบนี้เนาะนะคือไพ่มันจะบอกว่ามันไม่ดีมันก็ไม่เชิงนะมันเป็นปัญหาจุกจิกอะค่ะปัญหาลูกน้องบริวารปัญหาทำให้หงุดหงิดปัญหาเอกสารสัญญานะคะไม่ว่าจะเป็นความไม่พร้อมหรือความอาจจะประมาทหรือว่านะคนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ก็จะเป็นระบบอินเทอร์เน็ตมีปัญหาระบบเอ่อ ที่มันขัดข้องประมาณเนี้ยทำให้ติดติดขัดขัดทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าเออต้องเสียเวลาแก้ไขต้องทำให้หงุดหงิดต้องทำให้ไม่สบายใจมันก็จะเป็นปัญหาจุกจิกเล็กน้อยแบบเนี้ยนะคะก็ดูแลกันตามสถานการณ์แก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันละกันนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องของการเงินค่ะ การเงินนะคะภาระค่อนข้างเยอะสำหรับคนเกิดปีกุนค่ะ ภาระครึ่งเดือนแรกนะคะนะเป็นไพ่งานขึ้นมาทั้งหมดเลยทั้งสามใบนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกนะภาระที่ต้องเยอะคุณต้องทำงานเยอะคุณต้องทำงานหนักคุณต้องเน้นพยายามที่จะหาเงินให้เข้ามามากกว่าหนึ่งทางนะคะต้องเตรียมแผนการขยับขยายนะบางท่านบอกว่า ขยายไม่ไหวแม่หมอตอนนี้ทำงานเต็มกำลังเลยแต่ว่าด้วยภาระที่ต้องจ่ายค่อนข้างเยอะบางคนก็มีค่าบ้านค่ารถค่าอะไรก็ไม่รู้จุกจิกที่คุณต้องจ่ายมันเป็นภาระที่เยอะเกินไปคุณอาจจะต้องมองหาวิธีที่จะหนึ่งต้องหาทางที่จะวางแผนให้ได้ทำงานให้มากกว่าหนึ่งอย่างให้ได้เงินเข้ามามากกว่าหนึ่งทางนะคะมันต้องมีเงินแบบว่าเข้ามาหลายทางหน่อยเนาะมันจึงจะเพียงพอกับค่าใช้จ่ายสองนะคะถ้าเราทำเต็มเวลาละไม่มีเวลาว่างที่จะไปทำงานพิเศษหรือว่าจะจะหาเงินให้เข้ามาได้อีกหลายๆทางเราทำไม่ได้ตรงนั้นคุณจะต้องลดภาระที่คุณต้องจ่ายลงนะคะบางท่านนะคะนอกจากค่าใช้จ่ายตัวเองอาจจะเป็นมีค่าใช้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวนะคะพ่อแม่ลูกหลานบริวารพี่น้องนะหรือที่คุณจะต้องรับผิดชอบคนในครอบครัวคุณอาจจะ ต้องคุยหาคนมาร่วมรับผิดชอบหาคนมาช่วยผ่อนภาระนะคะเช่นอาจจะเป็นพี่น้องนะคะช่วยผ่อนภาระนี้ไปไหมนะคะหรือว่าอาจจะต้องคุยกันว่าเราต้องลดค่าใช้จ่ายตรงนู้นตรงนี้ลงได้ไหมเพื่อที่จะลดภาระของคุณลงนะมันจะทำให้ทุกอย่างมันมันคล่องตัวมากขึ้นนะคะมันก็จะเป็นข้อจำกัดแบบประมาณนี้นะคะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าค่ะ มันมีทางออกมีทางแก้นะคะ อยู่ที่คุณเองคุณต้องวางแผน ครึ่งเดือนหลังนะคะ คล่องตัวมากขึ้นค่ะ อาจจะด้วยงานมีความคืบหน้าตามตามที่คาดหวังเอาไว้ เงินมันก็เลยคืบหน้าตามนะคะนะมันมีรายได้เข้ามาหลายทางนะรวมถึงมันจะมีเอ่อคุณอาจจะได้ไป <coughs> ไปร่วมกลุ่มไปเข้ากลุ่มไปออกงานนะคะไปเจอคนโน้นคนนี้นะมันก็จะมีคนคนรักคนชอบคนรู้จักนะคะมี connection ที่ แนะนำลู่ทางในการหาเงินหาทองเข้ามาให้ทำให้มันเหมือนกับว่ามันมีทางเลือกที่เพิ่มขึ้นนะที่จะให้ได้เงินเข้ามามากกว่าปกตินะคะรวมถึงหากเราเอ่อ เงินขาดมือหรือขาดสภาพคล่องนะคะยังมีคนรักมีคนเอ็นดูมีคนคอยที่จะช่วยทำให้ ช่วยแก้ไขปัญหาสภาพคล่องทางด้านการเงินทำให้ทุกอย่างมันลงตัวแล้วมันก้าวต่อไปได้นะคะนะดังนั้นมองว่าช่วงครึ่งเดือนหลังอ่ะมันคล่องตัวแล้วก็ดีมากขึ้นกว่าครึ่งเดือนแรกนะคะ มาดูความรักคนโสดค่ะ คนโสด โอ้ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาตั้งแต่ครึ่งเดือนแรกนะคะ ครึ่งเดือนแรกเนี่ยมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพูดเข้ามาคุยนะถ้าเป็นผู้หญิงปีกุนนะคะมีโอกาสเจอสายเปย์ด้วยคุณถูกใจเขาเขาถูกใจคุณนะคะนะอาจจะมีการให้ของขวัญของฝากการจีบการแสดงออกให้ชัดเจนว่าจีบนะคะถ้าเป็นผู้ชายปีกุนก็มีโอกาสที่จะเจอผู้หญิงที่เก่งนะเก่งหน้าที่การงานดีหาเงินเก่งด้วยนะคะแต่ว่าต้องบอกว่าคุณเองคุณก็ต้องใช้เงินด้วยนะ กว่าที่จะเอาชนะใจถามว่าชนะใจได้ไหมคือถ้าจะบอกว่าเอาชนะใจได้แม่หมอมองว่าก็เอาชนะใจได้ในระดับหนึ่งนะคะเพราะว่าด้วยหน้าไพ่มันจะบ่งบอกว่าคุณชอบเขาเขาชอบคุณค่ะนะชอบแต่ว่ายังไม่ได้มีการตกลงนะคะยังอยู่ในช่วงของการพยายามที่จะแสดงออกพยายามจะยื่นถ้วยให้กันนะคะแต่ยังไม่ได้ยื่นนะคะก็เหมือนกับว่าเอออยากจะจีบอยากจะคุยแหละนะแต่ทีเนี้ยครึ่งเดือนหลังไพ่มันไม่ดีอะค่ะไพ่มันนิ่งนั่นหมายความว่าคุณเริ่มต้นพูดคุยกันนะครึ่งเดือนแรกอะดี นะถ้าตอนนี้คุณมีคุยคุยอยู่ครึ่งเดือนแรกก็ได้คุยทุกอย่างดีได้จีบได้คุยนะคะได้เรียนรู้กันเนาะฟินนะคะนะส่วนครึ่งเดือนหลังมามันมีข้อจำกัดอาจจะมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นอาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันหรือมีปัญหาจากสภาวะแวดล้อมเช่นนะงานเยอะงานยุ่งหรือมีปัญหาอย่างอื่นที่มันส่งผลกระทบทำให้อยากคุยไม่ได้คุยอยากเจอไม่ได้เจอทำให้ความสัมพันธ์มันไม่พัฒนาอาจจะต้องมองหาลู่ทางใหม่ๆในการที่จะจีบลู่ทางใหม่ๆในการที่จะทำให้ความรู้สึกมันดีขึ้นนะคะยังไม่สามารถพัฒนาได้ภายใน สิ้นเดือนพฤษภาพฤศจิกายนนะคะอาจจะต้องยอมรับตรงจุดนี้หรือคุณอาจจะต้องมองหาหนทางในการจีบใหม่ๆนะหรือบางท่านอาจจะต้องหนึ่งทำงานน้อยลงนะคะทำงานน้อยลงหรือยอมเสียบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะเอามาทุ่มเทกับเรื่องของความรักเรื่องของการจีบนะคะก็ลองพิจารณาดูนะคะตามที่ที่เราสะดวกนะเนาะ อันนี้ก็ว่าไปตามไพ่เราทำให้ดีกว่านี้ได้นะคะ เอามาดูที่ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่กันบ้างค่ะ คนเกิดปีกุนที่มีแฟนมีคู่ ครึ่งเดือนแรกนะคะนะก็ทรงๆแหละนะอาจจะมีเรื่องให้เคลียร์มีเรื่องให้จัดเอ่อให้ให้ต้องแก้ไขปัญหาร่วมกันนะคะอาจจะมีผู้ชายคนนึงนะคะสร้างแรงกดดันให้กับความสัมพันธ์ของคุณเช่นผู้ชายปีกุนนะคะคุณอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่บางทีเราเคร่งเครียดในเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องภาระนะต่างๆนานาทำให้คุณรู้สึกเครียดกดดันแล้วก็อาจจะทำให้แฟนไม่สบายใจหรืออาจจะมีปัญหากระทบกระทั่งกันนะคะผู้หญิงปีกุนคุณจะรู้สึกว่าแฟนคุณเนี่ยนะมายุ่มย่ามมายุ่งเกี่ยวมาสั่งการมาพยายามควบคุมคุณโน่นนี่นั่นทำให้คุณอึดอัดทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเคคุณไม่มีความสุขสถานการณ์ความสำคัญความสัมพันธ์จะมีตึงเครียดนะคะนะแต่ว่าน่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่ ขอแค่ว่าอย่าให้มันข้ามวันนะคะ ถ้าเริ่มรู้สึกว่าเนี่ยมีปัญหาละกดดันละเธอกดดันฉันละนะทำไมเธอต้องทำอย่างนั้นทำไมเธอต้องมาพูดแบบนี้ให้เคลียร์ปัญหาให้จบภายในวันนะคะอย่าปล่อยให้มันบานปลายอย่าปล่อยให้มันแบบว่าเออเออเดี๋ยวก็คงดีขึ้นเองไม่ต้องคุยไม่ต้องเคลียร์หรอกแบบนี้ไม่ได้นะคะนะมองว่ามันอาจจะทำให้แก้ไขได้ยากขึ้นนะอย่าให้ข้ามวันนะคะ ครึ่งเดือนหลังนะคะครึ่งเดือนหลังจะสบายมากขึ้นนะคะแต่ว่าคนที่กดดันก็ยังกดดันนะคะฝ่ายชายในความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะสร้างปัญหานะความเป็นอีโก้จัดชอบสั่งชอบควบคุมอยากเป็นคนที่จัดการในเรื่องความสัมพันธ์แล้วก็อาจจะเอาแต่ใจตัวเองเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่เอาความต้องการตัวเองเป็นใหญ่นะโดยที่อาจจะไม่ได้ฟังฝ่ายหญิงนะคะเพราะฉะนั้นฝ่ายหญิงในความสัมพันธ์อาจจะต้องพยายามที่จะเข้าใจแล้วก็นะอาจจะเว้นมีเว้นระยะห่างบ้างนะครึ่งเดือนหลังยังสบายใจมากขึ้นแหละนะคะแต่ว่าก็ยังมีระยะห่างยังรู้สึกเหมือนกับว่าฝ่ายชายยังไม่โอเคสักเท่าไหร่ยังยังไม่ได้ปรับตัวให้ดีขึ้นนะคะนะฝ่ายหญิงก็อาจจะต้องใช้วิธีในการที่จะแบบว่าเออแยกออกมาแล้วก็นะเอองั้นงั้นฉันก็อยู่ของฉันแบบนี้ก็แล้วกันนะคะฉันไม่ยุ่งไม่ไม่ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเธอมากไม่ไปพยายามที่จะต่อกรหรือว่าไปปะทะคารมนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงปีกุน คุณปล่อยให้แฟนคุณสั่งเลยแล้วคุณก็อยู่นิ่งๆเงียบๆอย่าไปปะทะอย่าไปพยายามที่จะเอาชนะค้าคานอย่าไปพยายามที่จะหาเหตุผลจากแฟนคุณว่า ทำไมเธอต้องมาสั่งฉันทำไมเธอต้องมายุ่งตรงเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรแบบนี้อย่าอย่าไปแบบนั้นนะคะแค่คุณอยู่นิ่งๆเงียบคุณฟังอย่างเดียวก็พอนะแล้วก็ไม่ต้องไปวุ่นวายกับเขามากนะคะมันอาจจะทำให้สถานการณ์มันมันราบรื่นขึ้นนะคะมันอาจจะไม่ต้องเคลียร์หรือไม่ต้องแก้ไขอะไรก็ได้นะคะส่วนผู้ชายปีกุนนะคะอยากให้คุณฟังแฟนคุณให้มากขึ้นลดอีโก้ลดความต้องการหรือลดในเรื่องของความหึงหวงความพยายามเป็นคนที่จะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างลงนะคะลดลงแล้วก็ฟังแฟนให้มากขึ้นแล้วก็ ทำยังไงก็ได้ให้แฟนคุณรู้สึกว่าให้เขาสบายใจให้เขาผ่อนคลายมากขึ้นมันก็จะทำให้มีความสุขมากขึ้นนะคะในความสัมพันธ์ คนที่ทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วอยากจะรู้ว่าพฤศจิกายนนี้จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันไหมยังนะคะมันก็ยังทรงๆยังนิ่งๆนะฝ่ายชายในความสัมพันธ์ก็ยังไม่ได้ลดอีโก้ของตัวเองลงนะคะต่อให้ถ้าคุณเป็นผู้หญิงปีกุนแล้วคุณรู้สึกว่าแฟนคุณเป็นฝ่ายผิดคุณลองให้เขามาง้ออยู่นะคะเขาก็ยังอยู่ของเขาแบบนั้นนะเขายังไม่ง้อนะดังนั้นก็อาจจะทำได้แค่นะอยู่นิ่งๆเงียบๆในพื้นที่ของใครของมันนะคะส่วนผู้ชายปีกุนถ้าคุณอยากที่จะคืนดีกับแฟนคุณคุณต้องลดอีโก้ของคุณลงคุณต้องรู้จักที่จะขอโทษรู้จักที่จะเป็นฝ่ายเข้าไปง้อก่อนนะคะโดยที่บางทีแฟนคุณเขาอาจไม่ได้เปิดทางให้นะแต่ว่าคุณอาจจะต้องยอมนะอาจจะยอมเสียหน้ายอมนะลดแบบว่าเสียศักดิ์ศรีหน่อยนึงเนาะนะไปง้อแฟนหน่อยก็อาจจะมีโอกาสอยู่นะคะ สุขภาพสำหรับคนเกิดปีกุนนะคะสมบูรณ์แข็งแรงค่ะอาจจะมีปวดหลังปวดเอวบ้างนะคะจากท่าทางในการทำงานของของคนเกิดปีกุนแต่ละท่านอาจจะแตกต่างกันนะคะก็มีแค่ปวดเมื่อยค่ะเล็กๆน้อยๆดวงคนเกิดปีกุนนะคะประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะเดือนหน้ามาเช็คดวงกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ